รอบรู้โลกกว้าง เห็นทางถูกผิด สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีคำขวัญดีๆมาฝาก อยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าคำขวัญที่ว่าคืออะไร ถ้าอยากรู้ตามพี่มาเลยค่ะ คำขวัญที่พี่นำมาฝากวันนี้ก็คือ รอบรู้โลกกว้าง เห็นทางถูกผิด ส่วนที่มาของคำขวัญนนี้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนมาชุมนุมอะไรกันตรงนี้จ๊ะ พวกเรากำลังอ่านคำขวัญที่ชมรมภาษาไทยนำมาติดใหม่วันนี้อยู่ค่ะ ใช่ค่ะ คำขวัญเขียนไว้ว่า รอบรู้โลกกว้าง เห็นทางถูกผิดค่ะ คือพวกเราเห็นว่าคำขวัญนี้น่าสนใจ จึงพากันมาอ่านค่ะ แต่พวกเรายังไม่เข้าใจเลยค่ะ ว่าคำขวัญนนี้มีที่มาจากอะไร ครูรู้สึกดีใจจังที่พวกเธอให้ความสนใจคำขวัญนนี้ ถ้าพวกเธออยากรู้ว่าคำขวัญนนี้มีที่มาอย่างไร เดี๋ยวครูจะบอกให้ดีไหมจ๊ะ ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นตามครูมาทางนี้ดีกว่าจ้า เอาล่ะ นั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่านะ พวกเธออยากรู้ที่มาของคำขวัญ รอบรู้โลกกว้าง เห็นทางถูกผิดกันใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังกันให้ดีนะ รอบรู้โลกกว้าง เห็นทางถูกผิด ที่ตั้งคำขวัญไว้เช่นนี้ เพราะเห็นว่าความหมายของนักเรียนในปัจจุบัน กว้างขวางกว่าความหมายของนักเรียนในอดีตหลายประการ ในสมัยก่อนนั้น นักเรียนดี หมายถึงผู้ที่เอาแต่ท่องบ่นตำราเพื่อให้จดจำข้อความในตำรานั้น ไปเขียนให้ถูกต้องในเวลาสอบ แล้วจะได้เลื่อนชั้นสำเร็จออกมาเป็นเจ้าคนนายคน ในสมัยนี้เห็นกันว่าที่จะเอาใจใส่เฉพาะตำราเรียนนั้นไม่ถูกต้อง จะต้องมีหนังสืออื่นประกอบ และกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพิ่มขึ้นอีก ที่ว่าตำราเรียนคับแคบเกินไปนั้นเข้าใจได้ง่าย คือตำราเรียนเขียนขึ้นตามหลักสูตร ซึ่งเปลี่ยนแปลงแก้ไขช้า ไม่ทันความเปลี่ยนแปลงของโลก ข้อที่สอง มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอที่ไม่อยู่ในตัวเรา ข้อที่ตำราเรียนมีลักษณะคับแคบล้าหลังเช่นนี้ นักเรียนจำนวนไม่น้อยจึงเบื่อหน่ายการอ่านและการเรียน ซึ่งขัดกับธรรมชาติของเยาวชน เพราะธรรมชาติของเยาวชนนั้นต้องการเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่เป็นที่สุด ครูที่สอนนักเรียนในปัจจุบันจะพบว่านักเรียนกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพราะได้แสดงออก ได้คิดตามเหตุการณ์ ได้รู้จักคิดว่าสิ่งใดถูก สิ่งใดผิด เหตุเช่นนี้ ความเชื่อเกี่ยวกับนักเรียนดีแบบโบราณว่า หน้าที่ของนักเรียนก็คือเรียนเท่านั้น ปัจจุบันนี้จึงไม่ถูกโดยสิ้นเชิง ลักษณะเด่นของนักเรียนดีในสมัยก่อนอีกข้อหนึ่งคือ ต้องเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ ต้องเคารพนอบน้อมต่อครูอาจารย์ ไม่โต้เถียง ผิดถูกอย่างไรก็ให้รับฟังไว้ เพราะท่านเป็นผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน ปัจจุบันเห็นกันว่า ความเชื่อและการปฏิบัติแบบนั้น ขัดต่อพัฒนาการของเด็ก และขัดต่อหลักประชาธิปไตยของโรง นักเรียนที่ดีในปัจจุบันเห็นกันว่า ควรเป็นผู้สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นผู้มีความกล้าหาญ รู้จักวิจารณ์ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดชั่ว สิ่งใดถูก สิ่งใดผิดด้วยตนเอง มีความคิดริเริ่มหาทางใหม่เพื่อแก้ปัญหาได้ดีขึ้น จากลักษณะของนักเรียนดีในปัจจุบันจึงพอเขียนเป็นคำขวัญว่า รอบรู้โลกกว้าง เห็นทางถูกผิดได้ นั่นคือชีวิตของนักเรียนที่ดีจะไม่จมปลักอยู่แต่ในตำราเรียนเท่านั้น หากยังต้องสนใจศึกษาสภาพและสถานการณ์แวดล้อมในวงกว้างออกไปอีกทาง โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจและการเมือง นักเรียนที่แม้เรียนดีสอบได้ที่หนึ่งมาโดยตลอด แต่ไม่รู้โลกกว้าง ไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจและการเมือง ซึ่งมีอิทธิพลต่อการทำมาหากิน และการดำรงชีพของเรา ก็ไม่เรียกว่านักเรียนดี ในทำนองเดียวกัน นักเรียนที่แม้ไม่เคยประพฤติผิดกฎโรงเรียนเลยสักครั้ง แต่ว่าเป็นคนเชื่อฟังโดยไม่รู้จักไตร่ตรอง ไม่รู้สิ่งใดถูก สิ่งใดผิด คิดแต่จะเอาดีส่วนตัว เป็นเจ้าคนนายคน ไม่คิดทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จะเรียกว่านักเรียนดีไม่ได้ นักเรียนดีจะต้องคิดทำงานเพื่อหมู่คณะ เพื่อประเทศชาติเสมอ ตอนนี้ทุกคนก็รู้ที่มาของคำขวัญกันแล้วนะจ๊ะ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะจ๊ะ น้องๆ คะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้ว ก่อนจากกันอยากให้น้องๆ นำคำขวัญที่ได้รับไปในวันนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ